มวยไทยฮีโร่นะครับผมอยากสอบถามผู้บริหารทั้งสองท่านเลยครับสำหรับโครงการของ Fairtex Road to One Season 2 ครับครั้งนี้เนี่ย หลังจากซีซั่น1เนี่ยเรียกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะครับผมแล้วซีซั่น2เนี่ยจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่แบบใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นไหมครับ
สำหรับซีซั่น1นะครับผมก็ถือเรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะเราก็ได้เห็นนักกีฬาของเราเนี่ยทั้ง 3 คนเนี่ยได้ขึ้นไปต่อยในทั้ง ที่วันลุมพินีแล้วก็ที่ได้contract ใหม่สำหรับ ONE Championship นะครับแล้วก็ดีใจที่ ยังไม่มีใครพลาด
ก็ทำผลงานได้ดีด้วย
อืม
ใช่ครับ
เพราะอย่างเมื่อคืนเด็ดดวงเล็ก
ใช
เอาช่นะไทกิไนโตะได้ซึ่งเป็นอยู่ใน top 5 ของ
ใช่ครับ
อืม
ในรุ่นเลยนะ นี่คือแบบเป็นสิ่งที่แบบเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเอ้ยนักกีฬาที่ผ่านเวทีของ Fairtex Fight Road to One เนี่ยมันมีเรียกว่ามีศักยภาพจริงและสามารถขึ้นไปชกในระดับโลกตรงนี้ได้จริงๆ
ใช่ครับและอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีความฝัน
อืมจริงเลย
เพราะว่า เด็กดงเล็กเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ใช่
นะครับ แต่พอได้มีโอกาสให้โอกาสเขาอะครับเรียกว่าให้โอกาสที่เขาแจ้งเกิดเนี่ยกับเวทีของ fairtex Fight เนี่ยเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาได้อย่างดีมากเลยครับแล้วก็สำหรับซีซั่น2เนี่ยเรามีอะไรที่พยายามทำให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับผมไม่ว่าตอนนี้เราก็ได้ร่วมมือกับการกีฬานะครับกับมวยรากหญ้าสู่สากลนะครับผมเพื่อเอาแชมป์ของแต่ละภาคเนี่ยเข้ามาอยู่ในมวยรอบของเราด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ได้หานักกีฬาจากที่เป็นสปอนเซอร์จากไทยวัสดุ
อืม
ได้เข้ามาเหมือนกันที่เรามาคัดเลือกครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ ทำงานร่วมกับโปรโมเตอร์ทุกๆท่านละกันนะครับ ที่อยากจะให้โอกาสเด็กๆ ที่อาจจะยังไม่มีโอกาสเข้าถึงเวทีใหญ่ๆเนี่ยครับผมเราก็เปิดรับสมัครแล้วก็เราคัดเลือกกับหานักกีฬาที่ดีที่สุดครับ
เรียกว่าเราไปตั้งแต่แบบรากหญ้าที่สุดแล้วว่า
อืม
ONE Championship ตัวเนี้ยเราไม่ได้มีแค่ตัวของรายการ ONE ใหญ่อย่าง ONE Fight Night หรือว่าแค่ ONE ลุมพินีอย่างเดียว แต่เรามีการทำงานกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพบกลุมพินีการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดต่างๆ ตอนนี้เราก็ได้มีโครงการในการที่เราเข้าถึงระดับรากหญ้าที่ว่าไปทั้งอบรมให้ความรู้เนอะกับนักกีฬาค่ายมวย
ใช่
อืม
ต่างๆแล้วจะมีเป็น Excellence Camp ที่เราทำร่วมกับการกีฬาแห่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
ประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่เรียกว่าเอานักกีฬาเนี่ยไม่ใช่มา train แค่ในเรื่องของทักษะการต่อสู้เท่านั้น แต่ว่าทักษะสำคัญต่างๆ ที่ว่าจะทำให้จากนักกีฬาคนหนึ่งสามารถเป็น star ระดับโลกได้มี soft skill
อื ม
อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเช่น การสัมภาษณ์สื่อ การวางแผนภาพ
อ๋อ
การใช้โซเชียลมีเดีย หลักแนวทางการตลาดที่นักกีฬาบ้านเราเนี่ยควรจะมีและควรจะรู้ไว้รวมไปถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการต่างๆ
ใช่
ที่เป็นเรียกว่ายังเป็นหนึ่งในจุดอ่อนเนอะของนักกีฬาไทย
ใช่เพราะจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนที่เราดูๆกันว่าเฮ้ย
ประเทศเรา
ครับ
ทำไมคนไทยหุ่นแพ้ฝรั่งน้ำหนักมันเท่ากันไหมตัวสูงอะไรไหม
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากต้องบอกว่าฝรั่งเนี่ยมีความมุ่งมานะมีความพยายามมีความที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วผมเชื่อว่านักกีฬาคนไทยเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่เขาไม่รู้จะไปทางไหน
อืมใช่ครับขาดเรื่องข้อมูลใช่ไหมครับ
ทางไหน ใช่ขาดเรื่องข้อมูลขาดเรื่องความรู้ขาดความเรื่องแบบความเข้มงวดละกัน
อืม
เราก็ทั้ง ONE Championship ทั้งการกีฬาทั้งลุมพินีแล้วก็ทั้งแฟร์เท็กซ์เราอยากเป็นจุดพลังให้กับเด็กๆพวกนี้ได้เรียนรู้ว่าเราควรกินยังไง เราควรออกกำลังกายยังไง
อืม
เราควรจะพัฒนาตัวเองในด้านไหนที่ให้เหมาะสมกับกีฬามวยไทยโดยเฉพาะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะออกกำลังกายผิดๆแล้วก็ไม่รู้วิธีนะครับผมอย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะ
อืม
อาจจะมองว่านักกีฬาเนี่ยเวลาลดน้ำหนักเสร็จเนี่ยสิ่งแรกที่เราอยากกินข้าวเหนียว
อ่าอืดเลย
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่มันจะผิดเนี่ยครับใช่ไหมการออกกำลังกายคนอาจจะมองว่าเว้ยต้องเตะเป้าอย่างเดียวต้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยซึ่งทางการกีฬาเนี่ยแห่งประเทศไทยเนี่ยมีอุปกรณ์พวกนี้ทุกอย่างครบทุกอย่าง
อืม อ๋อ
ของเขาเยอะมากนะ
ของเขาเยอะมาก
แต่มันยังไม่ได้
ครับ
นะครับ
ถูกแบบ utilize
มันอาจจะถูกไปใช้ในวอลเลย์บอลในฟุตบอลในอะไรแต่กับมวยไทยยังไม่มี
อืม
เราก็อยากเป็น ที่แรกให้กับมวยไทย
ครับ
ให้กับนักกีฬาคนไทยได้เห็น แล้วก็ได้พัฒนาในระบบนี้ขึ้นมาครับ
ใช่
อืมน่าสนใจมากๆครับ
แล้วก็บอกได้เลย ว่าโอกาสสำหรับนักกีฬามวยไทยตอนนี้แบบรุ่งโรจน์เป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนี้ด้วย ONE Championship เองเราเป็นรายการศิลปะการต่อสู้ที่มีคนดูมากที่สุดในโลก ในสายของเรียกว่ามวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งอ่ะเราคือเบอร์หนึ่งของโลกตรงนี้แน่นอนวันลุมพินีเป็นรายการที่เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของรายการมวยในประเทศไทยแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็บางคนจะได้เริ่มเห็นข่าวแล้วว่าเราจะเริ่มมีนักมวยระดับเงิน10 ล้านตรงนี้
อืม
เริ่มเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนเมื่ออุตสาหกรรมตรงนี้พัฒนาเนี่ยเราจะช่วยเรียกว่า ONE Championship จะเป็นหนึ่งในฐานหลักสำคัญที่ช่วยพัฒนาให้มวยไทยมีมูลค่าสูงในระดับโลกมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วพอมูลค่านี้มันสูงขึ้นแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือโอกาสทางด้านการสร้างรายได้ของนักกีฬานักกีฬาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตเป็นเพียงแค่หมาล่าเนื้อเพื่อ
อืม อืม
รอชกแล้วก็ได้เงินจาก
ครับ
การแข่งขันเพียงเดียวแต่ถ้าเกิดเขาสามารถพัฒนาตัวเองเป็น star ได้เนี่ยด้วย pathway ที่เราวางเอาไว้กับ partner ต่างๆรวมไปถึงเรามีเวทีปลายทางที่ไปสู่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นวันลุมพินี
ครับ
ONE Fight Night หรือในอนาคตเราจะมีอีเวนท์ที่เกิดขึ้น
อ่า
อย่างในสหรัฐอเมริกาอีก4อีเวนต์ปีหน้าเนี่ยรวมไปถึงอย่างในตะวันออกกลางอย่างกาตาร์ใน
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอีก
โอ้
เรียกว่าตอนนี้ตลาดของการความต้องการของกีฬามวยไทยเนี่ยมันเปิดเป็นอย่างมากนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นโอกาสให้นักมวยไทยหลายคนมีโอกาสที่จะสามารถแตะเงินแสนเงินล้านตรงนี้ได้ไม่ยากเลย
ครับผมอืม
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือทาง ONE เนี่ยเราทำงานกับทุกคนเรายินดีเพราะเราอยากจะผลักดันมวยไทยให้ไปสู่โลกให้ชีวิตของเด็กเนี่ย
อืม
ได้สามารถเติบโตและมีชีวิตที่ดีให้มีชีวิตที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์ไหนคนไหนเด็กคนไหนที่อยากจะมีโอกาสเนี่ยติดต่อเราเข้ามาแล้วเราดูหนทางว่าจะไปทางไหนดีเพื่อให้เด็กคนคนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม
ONE Championship ไม่ว่าจะมาทางวันลุมพินี หรืออาจจะเด็กที่กำลังพัฒนาตัวเอง
ครับ
อาจจะมา Fairtex Fight ก่อนเพราะฉะนั้นในทุกช่องทางเนี่ยเรามีหนทาง
อืม
ขอให้เด็กเนี่ยได้พยายามได้มีความมุ่งมั่น ได้มีความฝันเราสามารถทำให้ได้ครับ
อืมโอเคครับผมถือว่าเป็นแบบเส้นทางที่เห็นชัดเจนได้เลยว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนเนาะแล้วก็มีปลายทางให้เห็นด้วยว่าเราจะก้าวไปสู่ระดับโลกได้ยังไงนะครับผมโอ้ถือว่าครั้งนี้
ใช่ครับเราทุกคนที่สำคัญ
ครับ
มาร่วมมือกัน
ครับ
เพื่อพัฒนามวยไทยดีกว่าครับ
เนี่ยฮะนี่เป็นจุดที่อยากบอกทุกท่านเนาะสำหรับวงการมวยไทยนะครับผมร่วมมือกันฮะเพื่อที่ทำให้สิ่งดีๆในวงการมวยไทยได้เกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณนะครับผมสำหรับคุณเปรมแล้วก็คุณปายมากเลยครับขอบคุณครับ